สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพามากางเต็นท์ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นแคมป์นายพรานนะครับ ที่เรามาเรามาครั้งที่สองแล้วครับ เรามาถึงก็ทำการกางเต็นท์ก่อนเลยครับ ลมค่อนข้างที่จะแรงมากเลยครับสำหรับตอนนี้โอ้โหดึงไม่อยู่เลยครับกาง tarp ครับ และแล้วเราก็กางเสร็จไปที่เรียบร้อยครับ ดูลมครับแรงมากเลย บรรยากาศสวยมากเลยครับ มีวิวภูเขา ก็มาสูดอากาศกันหน่อยครับ พักผ่อนครับ แล้วก็เราก็มาก่อไฟ จิบน้ำเก๊กฮวยเบาๆครับ วันนี้จะเราจะกินหมูกระทะกันนะครับ สั่งหมูกระทะมาครับ นี่ครับเราก็ตั้งเตาเลยครับผมไม่รอช้าตั้งเตากินหมูกระทะกันสองคนครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อยากให้ทุกคนไปลองพอตกค่ำมาหมูกระทะได้ที่แล้วก็ดินเนอร์กันสองคนครับ ท่ามกลาง ลมหนาวมากเลยครับ วันนี้ผมไปฝนก็ตกครับ